จักโมงแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้วบ่ายโมง หนึ่งบ่ายสองพอดี คอมเมนต์เพิ่นนิ่งแล้วบ่ พอดีมันคอมเมนต์นิ่งเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์นิ่งแม่ปิ๋มก็เลยบ่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งมาดู สวัสดีค่ะ น้องแว้นการเกษตร ไลฟ์ที่สิบแปด ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า อ่าให้ใส่เสื้อให้ไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เลิฟสิบแปด เอาเสื้อใส่ไหมคะเสื้อใส่ไหม ใส่เสื้อให้ไหม ให้แม่ปิ๋มใส่เสื้อให้ไหมเอ่ย แม่ปิ๋มก็เฮงพ่องูงูปลาปลานี่ดิ ปิ๋มก็บ่ทันเก่งปานใดเด้อจ้ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อ นั่งทำงานอยู่นะคะเพื่อนๆ แม่ปิ๋มนั่งทำงานอยู่จ้า ทำงานไปด้วยคุยไปด้วย ให้ครบชั่วโมงชั่วโมงไปด้วย ประเพณีบุญทางภาคอีสานเฮาก็บุญประเพณี คือบุญผะเหวดได้จะบุญผะเหวดประเพณี ประเพณีบุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติของจังหวัดร้อยเอ็ดเรา วันที่เจ็ดที่แปด ของบ้านแม่ปิ๋มเองก็วันที่อ่า สิบสิบเอ็ด ผู้ใดสิมากินข้าวปุ้นก็มาได้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นว่าสิใส่เสื้อให้อ่าเพิ่นบ่อยู่แล้วบ่ คันสิให้ใส่เสื้อให้บอกได้เด้อจ้ะเด้อ วันที่สิบสิบเอ็ด ก็จะเป็นบุญผะเหวด บ้านเรา ถ้าบุญผะเหวดบ้านอัน เมืองละเอียดก็เป็นวันที่ วันที่เก้าที่สิบจ้ะวันที่เก้าที่สิบ วันที่เก้าที่สิบมันจะจะเป็นบุญผะเหวดบ้าน บุญผะเหวดอัน บ้านทะข้อจ้าบ้านทะข้อแม่ปิ๋มอยู่บ้านทะข้อเด้อจ้ะเด้อบ้านทะข้อ ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด จะมีบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติในวันที่สิบสิบเอ็ด แต่ของจังหวัดของจังหวัดจะเป็นวันที่ ของจังหวัดจะเป็นวันที่อัน ของจังหวัดจะเป็นวันที่แปดที่เก้า วันที่เจ็ดที่แปดเออ บอกไป ที่เจ็ดที่แปดบัดนี้วันที่แปดหมู่แม่ปิ๋มก็สิได้ไปฟ้อนนะจ๊ะเด้อ ฟ้อนเปิดงานบ่เพิ่นว่า จะได้ไปฟ้อนอ่าเปิดงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด ใครอยู่ใกล้ ใครอยู่ใกล้ๆมาเยี่ยมชมได้เด้อ ใครอยู่ใกล้บ้านเรามาเยี่ยมชมได้นะ